เด็กกินหมาค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าหลินกำลังกินหมาค่ะ หมาชื่อกระเตาะนะคะ กำลังกินใหญ่เลยค่ะ แบบเหมือนแบบอร่อยอร่อยมากค่ะ ค่ะ น่าจะกินส่วนหางของกระเตาะไปนะคะ ด้วยความหมั่นเคี้ยวอย่างสุดซึ้ง จะกินส่วนไหนอีกคะ เอาขาค่ะ
เฮ้ยเบิร์นเหี้ย
ตอนนี้จะกินเริ่มกินขาอีกแล้วค่ะ หันมาดูค่ะ
แหม
เด็กค่ะ เธอเป็นเด็กค่ะ เด็กที่กินหมาค่ะ
ล่างซ้าย
ดูนะคะ
ซ้ายโดดอีกตัวอีกที่โดดซ้ายแล้ว
เด็กกินหมาค่ะ โห เอาเธอเริ่มกินอีกแล้วค่ะ เธอเริ่มกินขาของหมานะคะ โอ้โห เธอกินอย่างอร่อยอร่อยมากค่ะ อ่า อ่า เธอฟัดมันถ้า อืม
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ขวาขวาไอ้ปอ
อืม อร่อยอร่อยมากค่ะกับการกินหมานะคะ
ขวาโดดแล้วคิตตี้อ่ะ จะโดดแล้วน่ะ
แล้วก็งี่เง่าค่ะ งี่เง่าค่ะเออบนหัวสองจุดนะคะ
ซ้ายแล้วมาซ้ายแล้ว
ไม่ต้องตกใจนะคะ มีดโกนบาดค่ะ <laughs> เออ เป็นไงคะ เด็กกินหมา สบายดีไหมคะ <laughs> เด็กกินหมา สบายดีไหมคะ เด็กกินหมา <laughs> เอาละค่ะ
เฮ้ยหน้ากากหลุดขวาออก
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เด็กคนนี้กินหมาไปก่อนนะคะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ค่ะเธอ
ขวามาแล้วตัวนึง
เธอเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะ เธอเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะ เพราะว่า อ่า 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 อือหือ ทำไมคะ เป็นอะไรคะ โมโหเหรอคะ หนูกินไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ หางมัน อ๋อ ขากินไม่ได้ใหญ่ไปเหรอลูกเหรอ
กลางออก
อ๋อท่าทางแต่กินขาไม่ได้นะคะ
ไอ้เหี้ยมาลูกกระสุนนี่
ขาใหญ่เกินไปค่ะ
กลางกลาง
อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวปล่อยให้หาสัดส่วนที่พอกินได้ก่อนนะคะ ตอนนี้กำลัง ดูว่าจะกินอันไหนได้บ้าง เดี๋ยวสักพักคว้าอะไรกินไม่ได้ก็กินมือตัวเองนะคะ ค่ะ นั่น เริ่มค่ะ เริ่มไหลค่ะ เริ่มไหล
ใครวะ
อ่าฮะ
ขวาออก
อ่า อ่า อ้าว
ไปกลางแล้ว น่าจะไปล่างซ้ายว่ะ
โอเคค่ะ อ่า เริ่มกินต่อ โอเค กินค่ะ กิน ดูสิคะ กินอะไรได้ อ๋อ กินนิ้วตัวเอง
ไปกลางออกไอ้ไอ้บอยหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ เอากินหางด้วย กินนิ้วตัวเองด้วย โอ้โห มีความสุขกับการกิน แค่ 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 ไปค่ะ ก่อนที่เธอจะกินทั้งหมดตัวนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ขวาออก
คลิปหน้าค่ะ กับเด็กกินหมานะคะ
ยังยังยัง
จะดูซิว่าคลิปหน้า จะกินอะไรต่อนะคะ
เดียว
แล้วเจอกันค่ะ ยำยำยำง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 ำ อือหือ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 
เข้าตัว